รายการ Global ASEAN โดยกวี จงกิจถาวร และปิยรมย์ ทรัพย์สุวรรณ สนับสนุนโดย Isuzu Mu X เอกสิทธิ์แห่งผู้นำ
บลจ.กรุงศรีสอบถามข้อมูลกองทุนรวม LTF RMF โทร 02 657 5757 กลุ่มบริษัทสามารถหนึ่งในผู้นำด้านเทคโนโลยีครบวงจร
มาร่วมพบนวัตกรรมล่าสุด และเปิดโอกาสทางธุรกิจสู่อาเซียน ที่งาน Metalex 2014 19-22 พฤศจิกายนนี้ ณ ไบเทคบางนา
ปลายปีจะลงทุนใน LTF RMF ไว้ลดภาษีกองทุนไหนดีอ่ะ
ก็ลงกองทุนเดิมที่ซื้อปีที่แล้วไง
ผลตอบแทนดีเหรอ
เออไม่รู้สิ
อ้าว
LTF RMF ของทุกที่ให้คุณลดภาษีเหมือนกัน แต่ให้ผลตอบแทนต่างกัน ก่อนลงทุนปีนี้ดูผลตอบแทนที่ผ่านมาและพิจารณาให้ดี LTF RMF ของบลจกรุงศรีให้คุณได้ลดภาษี พร้อมโอกาสรับผลตอบแทนที่ดี สอบถามข้อมูลกองทุนและโปรโมชั่นโทรบลจกรุงศรี 02 657 5757 หรือธนาคารกรุงศรีทุกสาขา การลงทุนมีความเสี่ยงโปรดศึกษาข้อมูลและคู่มือภาษีก่อนลงทุน
สวัสดีค่ะ ต้อนรับคุณผู้ฟังเข้าสู่รายการ Global ASEAN ค่ะ วันนี้เช่นเคยนะคะ พบกับดิฉันปิยรมย์ ทรัพย์สุวรรณค่ะ วันนี้ก็คือมีเรื่องที่น่าสนใจนะคะ นอกจากที่เราจะไขประตูเข้าสู่ประชาคมอาเซียนแล้วนะคะ ยังมีอีกเรื่องหนึ่งค่ะ ที่จะต้องเอามาเล่าสู่กันฟังค่ะ ล่าสุดค่ะ ในความคืบหน้าของประเทศอินโดนีเซียนะคะ หลังจากได้ ประธานาธิบดีคนใหม่แล้วเนี่ยนะคะ ล่าสุดก็มีการแต่งตั้งครม.เกิดขึ้นแล้วล่ะค่ะ นั่นก็คือประธานาธิบดีโจโกวิโดโดนะคะ ได้เปิดตัวคณะรัฐมนตรีของเขาไปแล้วนะคะ แต่ว่าที่ได้รับเสียงฮือฮามากเป็นพิเศษก็คือตำแหน่งรัฐมนตรีต่างประเทศค่ะ คราวนี้เป็นผู้หญิงนะคะ ก็เป็นอันว่าคุณมาร์ตี้นาตาเลกาวานะคะ ขวัญใจของหลายๆคนนี่ ไม่ได้เป็น รัฐมนตรีต่างประเทศอีกแล้วนะคะ ก็มาดูคนใหม่บทบาทใหม่ค่ะ ว่าจะเป็นอย่างไรต่อไป การเปิดตัวคณะรัฐมนตรีล่าช้ามาหลายวัน เพราะว่านายวิโดโดวิตกว่าผู้ที่ได้รับการเสนอชื่อหลายคน อาจจะมีประวัติบกพร่อง และจะเป็นปัญหาสำหรับการบริหารงานนะคะ ส่วนรายชื่อคณะรัฐมนตรีชุดนี้ควรจะต้องประกาศตั้งแต่วันอังคาร หรือว่า1วันหลังจากที่นายวิโดโดนั้นเข้ารับตำแหน่งประธานาธิบดีนะคะ แต่เขาก็ทำในสิ่งที่ไม่เคยมีใครทำมาก่อนด้วยการขอให้ทางคณะกรรมการกำจัดการคอร์รัปชันตรวจสอบประวัติของคณะรัฐมนตรีของเขาก่อน เพราะว่าไม่อยากทำพลาดอย่างผู้นำคนก่อนที่ปัญหาคอร์รัปชันของคณะรัฐมนตรีทำให้คะแนนนิยมของผู้นำนั้นตกค่ะ คณะรัฐมนตรีชุดนี้มี 34 ตำแหน่งมีผู้หญิงเข้าไปถึง 8 คนก็มากกว่าคณะรัฐมนตรีชุดก่อน นางเรตโตมาซูดีได้ตำแหน่งรัฐมนตรีต่างประเทศหญิงคนแรกของประเทศค่ะ ในคณะรัฐมนตรีชุดนี้มีการแบ่งกันระหว่างนักการเมืองของพรรคการเมืองและผู้เชี่ยวชาญด้านสาขาอาชีพต่างๆนะคะ เนื่องจากประธานาธิบดีต้องการนำคนที่ดีที่สุดในสาขาต่างๆมาทำงานขณะเดียวกันก็ต้องตอบแทนพรรคการเมืองที่ร่วมต่อสู้กันมาในการเลือกตั้งครั้งที่ผ่านมานะคะ ลูกสาวของนางเมกาวตีสุกโนบุตรีอดีตประธานาธิบดีและผู้นำพรรคของวิโดโดก็คือพรรค PDIP นะคะรวมถึงคนใกล้ชิดของนางก็มีชื่อในคณะรัฐมนตรีด้วยตามความคาดหมายก็เลยมองกันว่า สงสัยว่านางเมกาวตีอดีตประธานาธิบดีเนี่ยจะอยากเข้ามามีอิทธิพลต่อรัฐบาลแม้ว่าตัวเองจะนั่งอยู่วงนอกแต่ว่าทั้งลูกสาวและคนใกล้ชิดนี่เข้ามาร่วมครม.หมดเลยนะคะ เป็นอันว่าขวัญใจสาวๆค่ะคุณมาตี้นากาเลกาวานะคะก็ไม่ได้เป็นรัฐมนตรีต่างประเทศคนนี้ก็มีความผูกพันกับคนไทยเล็กๆน้อยๆนะคะคนไทยก็ตื่นเต้นยินดีหลังจากทราบว่าเขาเนี่ยมีภรรยาเป็นคนไทยคนก็เลยอยากรู้อยาก สนใจเรื่องราวส่วนตัวเป็นพิเศษแล้วก็ในเวทีโลกนั้นโดดเด่นมากทีเดียวนะคะแต่ว่าเราก็ต้องมาดูกันต่อไปนะคะว่า รัฐมนตรีต่างประเทศหญิงคนใหม่ของ คุณวิโดโดเนี่ยจะทำงานเป็นยังไงเข้าตากรรมการไหมนะคะ เอาละค่ะ เรามาเข้าสู่ประตูที่15ของอาเซียนกันดีกว่านะคะนั่นก็คือความขวัญนะคะอาเซียนมอตโต้ ภายหลังการร่วมลงนามของผู้นำ10ประเทศในกฎบัตรอาเซียนอย่างเป็นทางการเมื่อวันที่ 20 พฤศจิกายน ปี 2550 ในการประชุมสุดยอดอาเซียนที่สิงคโปร์นะคะที่มุ่งหวังจะให้เกิดกรอบกฎหมายแนวทางและโครงสร้างองค์กรในการขับเคลื่อนระหว่างความร่วมมือไปสู่ตลาดเดียวเพราะฉะนั้นคำขวัญก็คือ1วิสัยทัศน์1เอกลักษณ์1ประชาคมค่ะอันนี้คงจำกันได้นะคะอันนี้เป็นการเท้าความให้ฟังนะคะ ตอนนี้ เรามาดูกันถึงเรื่องของ การ ประชุมต่างๆนะคะซึ่งก็เล่าไปหลายการประชุมแล้วนะคะไม่ว่าจะเป็นการประชุมของประชาคมการเมือง ความมั่นคงนะคะ ที่เราเรียกกันว่า APSC นะคะแล้วก็ การประชุมอาเซียนว่าด้วยความร่วมมือด้านการเมืองและภูมิภาคความมั่นคงในภูมิภาคเอเชียแปซิฟิก ฟอรัมนะคะหรือว่า ARF Asian Regional Forum นะคะ ก็เป็นการประชุมระดับรัฐมนตรีต่างประเทศนะคะก็คืออันนี้เท้าความให้ฟังหน่อยนะคะว่าเป็นมายังไงเพื่ออะไรนะคะ ตอนนี้ ในเรื่องของกรรมาธิการระหว่างรัฐบาล อาเซียนว่าด้วยสิทธิมนุษยชนนั้นก็ได้ เล่าให้ฟังไปแล้วนะคะว่าจัดตั้งขึ้นอย่างเป็นทางการในช่วงการประชุมสุดยอดอาเซียนครั้งที่ 15 ที่ชะอำหัวหินนะคะแล้วก็ประเทศที่กำลังเตรียมจะเข้าสู่การเป็นสมาชิกอาเซียนประเทศต่อไปก็คือตีมอร์ตะวันออกนะคะที่เขารออยู่นะคะแล้วก็ต่อมาก็เรื่องของปัญหาพิพาทในทะเลจีนใต้นะคะ ซึ่ง เล่าให้ฟังแล้วนะคะว่า มีการทำข้อตกลงกันนะคะซึ่งจะทำให้บรรเทาข้อพิพาทได้โดยมีความร่วมมือระหว่างอาเซียนกับจีนนะคะซึ่งจะช่วยผ่อนคลายความตึงเครียดค่ะ ตอนนี้เรามาดูประตูกันที่ 21 เลยนะคะประตูที่ 21 คือ เขตแห่งสันติภาพเสรีภาพและความเป็นกลางค่ะ ตรงนี้คืออะไรก็คือ ปฏิญญาที่ลงนามเมื่อปีคริสตศักราช 1971 หรือว่าปีพ.ศ. 2524 นะคะโดยขออภัยค่ะ 2514 นะคะโดยรัฐมนตรีต่างประเทศอาเซียนก็คือไทยอินโดนีเซียมาเลเซียฟิลิปปินส์และสิงคโปร์เพื่อส่งเสริมบรรยากาศความร่วมมือทางเศรษฐกิจ สังคมและวัฒนธรรมพร้อมผลักดันไปสู่ภูมิภาคเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ให้เป็นเขตปลอดอิทธิพลจากมหาอำนาจในยุคสงครามเย็นนะคะแล้วก็ให้ความสำคัญกับการเคารพในบูรณภาพแห่งดินแดนของรัฐสมาชิกการงดใช้กำลังทางความสัมพันธ์ระหว่างประเทศการระงับข้อพิพาทโดยสันติวิธีการไม่แทรกแซงกิจการภายในและการเคารพสิทธิของรัฐต่างๆอย่างเท่าเทียมกันซึ่งถือเป็นช่องทางสำคัญในการสถาปนาสันติภาพเสรีภาพความเป็นกลางอย่างแท้จริงภายในภูมิภาคเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ค่ะ ตอนนี้เรามาดูว่ามีอะไรบ้างนะคะ ประตูที่ 22 จะบอกเราค่ะนั่นคือสนธิสัญญาเขตปลอดอาวุธนิวเคลียร์ในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้สนธิสัญญาเขตปลอดอาวุธนิวเคลียร์ในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้หรือ SEANWFZ นะคะหรือว่า Southeast Asian Nuclear Free Zone Treaty นะคะเป็นสนธิสัญญาระงับอาวุธนิวเคลียร์ระหว่าง 10 ประเทศสมาชิกอาเซียนมีการลงนามที่กรุงเทพเมื่อ 15 ธันวาคม ปี 2538 นะคะแต่ว่ามีผลบังคับใช้เมื่อ 28 มีนาคม ปี 2540 ค่ะ คือมีจุดมุ่งหมายให้ประเทศภาคีห้ามพัฒนาผลิตจัดซื้อขนส่งทดสอบหรือว่าได้มาซึ่งการครอบครองหรือควบคุมอาวุธนิวเคลียร์ค่ะรวมถึงห้ามไม่ให้รัฐใดรัฐหนึ่งปล่อยหรือทิ้งวัสดุอุปกรณ์ที่เป็นกัมมันตภาพรังสีลงบนพื้นดินลงในทะเลหรือว่าในอากาศนะคะก็ถือเป็นแรงขับเคลื่อนเพื่อเสริมสร้างความมั่นคงและสันติภาพในภูมิภาคเอเชียตะวันออกเฉียงใต้แล้วก็สะท้อนให้เห็นถึงความพยายามของอาเซียนในการสนับสนุนกระบวนการไม่แพร่กระจายอาวุธนิวเคลียร์ในระดับโลกด้วยนะคะ ไปต่อกันที่ประตูที่ 23 เลยนะคะเพราะว่ามันต่อเนื่องกันค่ะก็คือเรื่องของช่องแคบมะละกา ถ้าพูดถึงช่องแคบมะละกาก็ต้องพูดถึงความมั่นคงด้วยนะคะเพราะว่าเป็นช่องแคบระหว่างคาบสมุทรมาลายูกับเกาะสุมาตรามีความกว้าง5ไมล์และยาว600ไมล์ความโดดเด่นทางภูมิศาสตร์ที่เชื่อมโยงระหว่างมหาสมุทรอินเดียกับมหาสมุทรแปซิฟิกนั้นส่งผลให้ช่องแคบมะละกาเป็นจุดยุทธศาสตร์ด้านพาณิชย์นาวีและยุทธนาวี โดยเป็นเส้นทางเดินเรือหรือกิจกรรมขนส่งทางทะเลไม่ว่าจะเป็นการขนส่งน้ำมันดิบจากตะวันออกกลางเข้าสู่ญี่ปุ่นก็ต้องผ่านช่องแคบมะละกาทั้งนั้นถ้าตอนเมื่อไม่นานมานี้คนไทยคงจะ จำกันได้นะคะช่องแคบมะละกานั้นต้องเผชิญกับโจรสลัดที่ชุกชุมมากนะคะมีการปล้นเรือน้ำมันกันหลายลำทีเดียวค่ะ ขณะเดียวกันนะคะการลำเลียงเรือรบของมหาอำนาจอย่างสหรัฐเพื่อแผ่สัญญานุภาพทางทะเลก็ต้องผ่านช่องแคบมะละกาแห่งนี้เช่นกันอีกประการหนึ่งนะคะช่องแคบนี้อุดมสมบูรณ์ไปด้วยทรัพยากรธรรมชาติก็เลยส่งผลให้เกิดความขัดแย้งการแข่งขันในหลากหลายรูปแบบเช่นการปล้นเรือสินค้าโดยกลุ่มโจรสลัดอย่างที่บอกนะคะรวมไปถึงการก่อวินาศกรรมเพื่อจมเรือเดินสมุทรหรือการวางกำลังทหารจาก ของประเทศที่อยู่ชายฝั่งอย่างอินโดนีเซียมาเลเซียสิงคโปร์เพื่อที่จะเข้าพิทักษ์ผลประโยชน์ทางทะเลนั่นเองนะคะ ประตูที่ 24 ค่ะเราไปดูอันนี้ฉีกไปเลยเป็นเรื่องของวันเอกราชของประเทศต่างๆนะคะ ทุกประเทศในอาเซียนยกเว้นไทยต่างมีวันที่พวกเขาได้รับเอกราช ซึ่งถือเป็นวันชาติ ก็ได้แก่วันที่ประกาศเอกราชจากการเป็นอาณานิคมของมหาอำนาจตะวันตกนั่นเองนะคะ ประเทศแรกที่จะไปดูนะคะก็คือกัมพูชาค่ะได้ประกาศเอกราชจากการอยู่ภายใต้การอารักขาของฝรั่งเศสมานานถึง90 ปีในวันที่ 9 พฤศจิกายนปี 1953 นะคะ ประเทศที่ 2 คือบรูไนดารุสลามค่ะเป็นเอกราชอย่างสมบูรณ์ในวันที่ 31 ธันวาคมปี 1983 แล้วก็เริ่มต้นปกครองประเทศด้วยระบบกษัตริย์ในวันที่ 1 มกราคมปี 1984 ค่ะ นอกจากนี้นะคะก็มีการแก้รัฐธรรมนูญและมีรัฐบาลปกครองในประเทศในปี 1959 แต่ว่ายังอยู่ภายใต้อังกฤษและก็มีส่วนของการดำเนินการระหว่างประเทศด้วยค่ะ ฟิลิปปินส์มีวันเอกราชของตัวเองคือ 12 มิถุนายนเริ่มประกาศเป็นวันเอกราชในปี 1962 นะคะก่อนหน้านี้ขบวนการต่อสู้เพื่อเอกราชของฟิลิปปินส์ก็เคยประกาศเอกราชจากสเปนเมื่อปี 1896 แต่ว่าทั้งสเปนและสหรัฐไม่ยอมรับค่ะสเปนไม่สามารถปราบปรามขบวนการเอกราชได้แล้วก็เลยยกฟิลิปปินส์ให้สหรัฐไปจัดการเลยนะคะ ก็ปรากฏว่า สหรัฐนั้นนะคะที่ได้จากสเปนไม่ใช่ว่าได้มาง่ายๆนะคะต้องชนะสงครามจากสเปนเมื่อวันที่ 4 กรกฎาคมนะคะปี 1946 สหรัฐก็เลยให้เอกราชแก่ฟิลิปปินส์ก็สงสัยใช่ไหมคะตัวเลขคุ้นๆ 4 กรกฎาคมนั้นเป็นวันชาติสหรัฐค่ะ ก็เลยยก เอกราชคืนให้ฟิลิปปินส์ในวันที่ 4 กรกฎาคม แต่ว่าฟิลิปปินส์ก็ใช้วันที่ 4 กรกฎาคมเป็นวันเอกราชในช่วงแรกพอถึงประธานาธิบดีมาคาปากันก็ได้ประกาศเปลี่ยนวันเอกราชใหม่เป็น 12 มิถุนายนในปี 1962 ใครจะอยากมีวันชาติซ้ำกับคนอื่นล่ะจริงไหมคะ ต่อไปเป็นวันเอกราชของเมียนมาหรือว่าพม่านะคะก็คือ 4 มกราคมเมื่อพม่าประกาศเป็นทางการให้ประเทศนั้นได้เอกราชโดยสมบูรณ์จากจักรภพอังกฤษในปี 1948 นะคะเพราะว่าอยู่ภายใต้การปกครองของอังกฤษแบบอาณานิคมมานานถึง 60 ปี การต่อสู้เพื่อเอกราชของพม่ามีพลังมากขึ้นในสมัยสงครามโลกครั้งที่ 2 ค่ะตอนนั้นขบวนการต่อต้านฟาสซิสต์ญี่ปุ่นนำโดยอูอองซานได้ร่วมมือกับอังกฤษในการต่อสู้ขับไล่ญี่ปุ่นที่ยึดครองพม่าออกไป จากนั้นเดือนมกราคมปี 1947 อังกฤษสัญญาว่าจะให้เอกราชโดยสมบูรณ์ในอีก1ปีข้างหน้าแต่ปรากฏว่าในเดือนกรกฎาคมปี 1947 อองซานกับคณะรัฐมนตรีอีก 6 คนถูกยิงตายหลังการเจรจากับกลุ่มชาติพันธุ์ต่างๆที่เข้าร่วมเป็นประเทศเดียวกัน ที่ในที่ประชุมปางหลงนะคะแต่ว่าพม่าก็ดำเนินการประกาศเอกราชตามกำหนดเดิมต่อไปค่ะ วันเอกราชของมาเลเซียบ้างนะคะคือวันที่ 31 สิงหาคมปี 1957 ตอนนั้นตนกูอับดุลเราะห์มานเป็นผู้นำคนมาลายูประกาศเอกราชจากอังกฤษหลังจากการเจรจาต่อรองโดยสันติกับอังกฤษ ดินแดนของมาเลเซียตกเป็นอาณานิคมตั้งแต่ปี 1511 โดยเริ่มจากการยึดครองของโปรตุเกสนะคะจากนั้นดัชก็มายึดครองต่อในปี 1641 แล้วก็มาตกเป็นของอังกฤษในปี 1824 จนกระทั่งถูกญี่ปุ่นยึดครองในปี 1941 ครั้งสุดท้ายเลยนะคะที่ถูกญี่ปุ่นยึดครอง ต่อมามาเลเซียประกอบไปด้วยรัฐหลายหลายรัฐ ในประเทศไม่ว่าจะเป็นมาลายาบอร์เนียวเหนือต่อมาที่เปลี่ยนเป็นรัฐซาบานั่นเองนะคะบอร์เนียวเหนือแล้วก็มีซาราวักและสิงคโปร์ก็ตกลงประกาศเป็นประเทศร่วมกันในวันที่ 31 สิงหาคมปี 1963 ซึ่งเป็นปีที่ 6 ของการได้เอกราชของมาลายาแต่ว่าถูกคัดค้านจากอินโดนีเซียและฟิลิปปินส์นะคะก็เลยเลื่อนไปประกาศสหพันธ์มาเลเซียในปี 1963 นะคะ ดังนั้นวันที่ 16 กันยาก็เลยกลายเป็นวันมาเลเซียแต่ว่าคนส่วนใหญ่ฉลองเอกราชกันวันที่ 31 สิงหาคม คนมาเลในภาคตะวันออกก็เกิดความไม่สบายใจนะคะที่วันชาติมันดูแปลงๆนับจากปี 2010 เป็นต้นมารัฐบาลก็เลยประกาศใหม่ให้วันมาเลเซียเนี่ยเป็นวันที่ 16 กันยายนแล้วก็เป็นวันหยุดแห่งชาติด้วยอีกวันหนึ่ง แล้วก็ยังมีวันฮารีเมอร์เดกาหรือวันเอกราชอีกวันหนึ่งคือ31 สิงหาคม ตอนนี้ก็เลยมี2วันนะคะเป็นวันมาเลเซีย 16 กันยายนแล้วก็วันเมอร์เดกา คือวันเอกราช 31 สิงหาคมค่ะมี2วันนะคะ ต่อไปเป็นวันเอกราชของลาวบ้างนะคะก็คือ2ธันวาคมซึ่งเป็นวันประกาศเอกราชของประเทศในปี 1975 ก็คือปีที่ลาวนั้นสามารถเอาชนะในการต่อสู้เพื่อเอกราชจากสหรัฐในสงครามอินโดจีนตอนนั้นลาวตกอยู่ภายใต้การปกครองของเจ้าอาณานิคมนานกว่า100ปี ก่อนหน้านี้ลาวก็มีวันเอกราชคือ12ตุลาคมปี 1945 ก็คือวันที่กระบวนการต่อสู้เพื่อเอกราชได้ประกาศเอกราชจากฝรั่งเศสภายใต้การนำการต่อสู้ของพรรคคอมมิวนิสต์อินโดจีนนะคะ ต่อมาลาวได้ก่อตั้งพรรคประชาชนปฏิวัติลาวในปี 1955 เพื่อดำเนินการต่อสู้ให้ได้เอกราชสมบูรณ์จากการกลับมายึดครองอินโดจีนของฝรั่งเศสและสหรัฐจนกระทั่งได้รับชัยชนะในปี 1975 ค่ะ ของเวียดนามก็น่าสนใจนะคะวันเอกราชก็คือวันที่2กันยายนมีการประกาศเอกราชจากการปกครองแบบอาณานิคมของฝรั่งเศสในปี 1945 ปีนั้นเป็นปีที่ญี่ปุ่นบุกอินโดจีนแล้วก็ขับไล่กองกำลังฝรั่งเศสออกไปแล้วก็ประกาศก่อนที่ตัวเองจะประกาศยอมแพ้ในสงครามโลกครั้งที่2นะคะ ก็นำไปสู่การประกาศเอกราชของประเทศเวียดนามด้วยนะคะภายใต้การนำของโฮจิมินห์ แต่หลังจากนั้นฝรั่งเศสกลับเข้าไปยึดครองเวียดนามได้อีกค่ะแล้วก็ไปปราบปรามขบวนการเอกราชเวียดนามหลังจากความพ่ายแพ้ในสงครามเดียนเบียนฟูฝรั่งเศสก็เลยยอมเจรจาโดยมีสหรัฐเป็นผู้ไกล่เกลี่ยแล้วก็นำไปสู่ข้อตกลงเจนีวาในปี 1954 ก็เลยแบ่งเวียดนามออกเป็น2ส่วนคือเวียดนามเหนือกับเวียดนามใต้ ภายใต้ ประธานาธิบดีชื่อโฮจิมินห์นะคะส่วน เวียดนามเหนือนะคะโฮจิมินห์นำแต่ว่าเวียดนามใต้เนี่ยปกครองโดยประธานาธิบดีโงดินเดียมการต่อสู้ก็ยังดำเนินต่อไปมีสหรัฐนั้นหนุนช่วยเวียดนามใต้จีนหนุนเวียดนามเหนือสงครามอินโดจีนครั้งที่2ยุติลงด้วยความพ่ายแพ้ของสหรัฐในปี 1975 วันที่ 30 เมษายนค่ะเวียดนามรวมประเทศได้สำเร็จและประกาศเป็นสาธารณรัฐสังคมนิยมเวียดนามมาจนทุกวันนี้นะคะ ต่อมาวันเอกราชของสิงคโปร์บ้างนะคะวันที่ 9 สิงหาคมนั่นเองก็เป็นวันที่สิงคโปร์ประกาศให้สิงคโปร์เป็นสาธารณรัฐที่เป็นอิสระมีอธิปไตยเป็นของตนเองโดยมีนายลีกวนยูเป็นผู้นำนะคะโดยข้อตกลงที่ทำให้การประกาศเอกราชของสิงคโปร์แตกต่างจากประเทศอื่นๆก็คือ การประกาศเอกราชที่ฝืนเจตนารมณ์ของตนเองก็คือว่าการประกาศเอกราชนั้นกระทำต่อประเทศสหพันธรัฐมาเลเซียซึ่งสิงคโปร์ร่วมเป็นสหพันธ์หนึ่งในการก่อตั้งด้วยกันมา ในปี 1963 นะคะก่อนหน้านี้สิงคโปร์อยู่ภายใต้การปกครองของอังกฤษและค่อยได้รับเอกราชจากอังกฤษทีละขั้นจนกระทั่งได้รับเอกราชโดยสมบูรณ์สิงคโปร์ก็เลยคิดว่าอนาคตของประเทศจะมั่นคงดีกว่าถ้ารวมกับมาลายาก็คือมาเลเซียในปัจจุบันนะคะแต่ว่าหลังจากรวมเป็นสหพันธรัฐกันแล้วเนี่ยเกิดปัญหาความขัดแย้งที่สำคัญก็คือ คนจีนกับคนมาลายูไม่ถูกกันเลยนะคะก็เลยนำไปสู่การปะทะและความรุนแรงทางเชื้อชาติที่หนักที่สุดคือความขัดแย้งระหว่างพรรคการเมืองสองฝ่ายก็คือพรรค People Action Party หรือพรรคกิจประชาชนหรือ PAP ของสิงคโปร์กับพรรค United Malaysia ขออภัยค่ะ United Malays National Organization หรือว่าพรรคอัมโนของมาลายู คือไม่มีทางตกลงกันได้เลยนะคะในที่สุดมาเลเซียก็เลยขับสิงคโปร์ออกจากสหพันธรัฐนำไปสู่การประกาศเอกราชของสิงคโปร์ด้วยน้ำตานองหน้าของลีกวนยูเขาบอกเลยนะคะว่าตลอดชีวิตของข้าพเจ้าเชื่อในการรวมและความสามัคคีของสองดินแดนนี้มาโดยตลอดในวันที่ 9 สิงหาคมปี 1965 หรือปี 2508 นะคะ แต่ใครเลยจะคิดว่าหลังจากแยกออกมาแล้ว สิงคโปร์เจริญรุดหน้าร่ำรวยมั่งคั่งเศรษฐกิจดีกว่าประเทศไหนๆอย่างน่าอิจฉาเลยนะคะประเทศเล็กๆแห่งนี้ล่ะค่ะ อินโดนีเซียกันบ้างค่ะวันเอกราชของอินโดนีเซียคือ 17 สิงหาคมขบวนการชาตินิยมอินโดนีเซียภายใต้การนำของซูการโนได้ทำการต่อสู้กับเจ้าอาณานิคมดัชซึ่งปกครองพวกเขามานานนับร้อยปีในช่วงสงครามโลกครั้งที่2ญี่ปุ่นก็เข้าไปยึดครองอินโดนีเซียจนเกิดการสู้รบกับญี่ปุ่นด้วยนะคะจนกระทั่งเมื่อญี่ปุ่นประกาศแพ้สงครามในปี 1945 ฝ่ายชาตินิยมอินโดนีเซียก็เลยรีบถือโอกาสนั้นประกาศเอกราชของอินโดนีเซียจากเนเธอร์แลนด์โดยทันทีก่อนที่การต่อสู้จะได้รับชัยชนะและการประกาศเอกราชครั้งนั้นต่างจากของประเทศอื่นการประกาศเอกราชกระทำในบ้านของซูการโนในกรุงจาการ์ตาจากนั้นมีการส่งข้อความในประกาศนั้นในทางลับไปยังที่ต่างๆแล้วค่อยเอาไปออกอากาศทางวิทยุกระจายเสียงไปทั่วประเทศนะคะก็เลยทำให้มีประชาชนของทั้งประเทศได้ยินการประกาศเอกราชด้วยวันเอกราชของอินโดนีเซียก็ยังถูกจำ ง่ายๆด้วยการเชื่อมโยงไปถึงจำนวนของหมู่เกาะทั้งหมดในอินโดนีเซียที่มีทั้งหมด 17,845 เกาะเพราะฉะนั้น วันประกาศเอกราชของอินโดนีเซียก็คือวันที่ 17 เดือน 8 ปี 1945 นะคะ 17,845 เกาะนะคะ 17 เดือน 8 ปี 45 ค่ะนี่คืออินโดนีเซียเก๋นะคะ เอาละค่ะไขประตูที่ 25 กันดีกว่ามาดูเรื่องวีรชนของชาติกันบ้างจะว่าวีรชนก็ไม่เชิงวีรบุรุษวีรสตรีด้วยซ้ำนะคะ วีรชนแห่งชาติของ พม่าก่อนนะคะแน่นอนอูอองซานคือผู้นำการต่อสู้เพื่อเอกราชของพม่าและบุตรสาวของเขาก็คือผู้นำเหมือนกันคือองซานซูจีเป็นผู้นำการต่อสู้เพื่อประชาธิปไตยของพม่ามาจนถึงปัจจุบันนะคะ อินโดนีเซียคือซูการโนค่ะประธานาธิบดีคนแรกของเขาได้รับฉายาว่าบุงกาโนนะคะ ส่วนอีกคนหนึ่งนะคะที่ได้ตำแหน่งอย่างเป็นทางการนะคะเป็นวีรบุรุษคืออับดุลมูอิสหลังจากที่รัฐบาลประกาศให้มีวีรชนแห่งชาติขึ้นมาในปี 1959 จนถึงปัจจุบันอินโดนีเซียมีวีรชนรวม 156 คนค่ะ ต่อมานะคะของเวียดนามก็มีค่ะประธานาธิบดีคนแรกโฮจิมินห์ก็คือวีรบุรุษ แต่ว่า วีรบุรุษในประวัติศาสตร์คือลีทวงเกียรตินะคะผู้เป็นนายพลในสมัยราชวงศ์ลีบทกวีของเขาถือว่าเป็นคำประกาศเอกราชครั้งแรกของเวียดนามค่ะ ส่วนของมาเลเซียก็คือดาโตออนบินจาฟานะคะเป็นประธานพรรคอัมโนคนแรก ต้นกูอับดุลเราะห์มานายกรัฐมนตรีคนแรกตันเชงล็อกได้รับเลือกเป็นประธานคนแรกของสมาคมชาวจีนมาเล แล้วก็อีกคนหนึ่งนะคะ ตันสีดาตินสีเซนปากานะคะเป็นผู้นำสตรีมาเลช่วยดำเนินการเรื่องสหกรณ์และการสงเคราะห์ต่างๆอย่างได้ผลค่ะ ส่วนของลาวก็คือเจ้าอนุวงศ์ค่ะผู้นำในการต่อสู้เพื่อรวมอาณาจักรล้านช้างในยุคอาณานิคมคือพระเจ้าเพชรราชผู้นำลาวอิสระต่อสู้กับฝรั่งเศสและเจ้าสุภานุวงศ์ผู้นำขบวนการประเทศลาวและในที่สุดก็เป็นประธานาธิบดีคนแรกของสาธารณรัฐประชาธิปไตยประชาชนลาวหรือว่าสปป.ลาวนั่นเองนะคะฟิลิปปินส์ก็มีโฮเซลิซันผู้จุดประกายให้แก่การปฏิวัติเอกราชของฟิลิปปินส์นะคะ ก็ได้รับเกียรติเป็นวีรชนแห่งชาติแอนเดรียโบนิฟาซิโอเป็นผู้นำขบวนการปฏิวัติคาติปูนันเอมิลิโออานิกันโดเป็นประธานาธิบดีคนแรกของฟิลิปปินส์ค่ะและลาปูลาปูหัวหน้าชนพื้นเมืองที่แม็กแตนได้สังหารแม็กเจลแลนผู้เดินทางเรือรอบโลกมาถึงฟิลิปปินส์นะคะ ก็ได้รับเกียรติเป็นวีรบุรุษฟิลิปปินส์คนแรกนะคะส่วนของกัมพูชาก็มีสมเด็จเจ้าสีหนุผู้นำและกษัตริย์ของกัมพูชาค่ะของไทยเราคือสมเด็จพระนเรศวรพระเจ้าตากสินท้าวเทพกษัตรีท้าวศรีสุนทรและท้าวสุรนารีค่ะนี่ก็คือเรื่องของวีรบุรุษนะคะพรุ่งนี้เราเปิดประตูเศรษฐกิจกันดีกว่านะคะประตูที่26ค่ะแต่ว่าวันนี้เวลาของ Global ASEAN หมดลงแล้วดิฉันปิยรมย์ ทรัพย์สุวรรณลาไปก่อนพบกันใหม่พรุ่งนี้สวัสดีค่ะ
สถานีวิทยุกรมการพลังงานทหาร พลังงานทหาร พลังการทัพไทย